เริ่มวันที่ ห้าสิบเจ็ด เอาละวันที่ ห้าสิบเจ็ดละ เอา อัพ เครื่องบินดีไหม เอาเครื่องบินมาแล้วกัน ให้มันโหดขึ้น อัพ missile ด้วย อัพ อัพธนู อัพพลโล่ พลทหารราบสามารถเอาโล่กระแทกได้ละ เอา minigun แล้วกัน เพิ่ม reload มัน อันนี้อะไรอ่ะ หรือว่า กลับไปแก้แค้นเหรอ แม่เรายังไม่พร้อม สมรภูมิ เบสสเตชัน มีสายน้ำแข็ง missile ก็ต้องคู่กับ missile ยิงไปก่อนเลย แต่มันไม่มาแบบ missile แฮะ Destroyer จัดการตรงนู้น minigun ยิงสาด โอ้โห โดนบ้างไหมเนี่ย เหมือนจะไม่โดนเลย ไอ้นู้นมาอีกแล้ว ยิงใส่โล่เลย <laughs> damage มันดูอ่อนดอยมากเลยอะ minigun นี้ถ้าจะอัพให้มันดีนี้ต้อง ต้องเป็นให้มัน ให้มันเป็น epic มันจะเป็น damage ยี่สิบสามหน่วยมั้งต่อนัด โอ้ยิงวืด ลงด้านข้าง อันนี้ดีกว่า Destroyer เคลียร์สะพาน มาเป็นสะพานไม่ชอบจังเลย มันโถมมาทีเดียวไม่ได้ มันต้องเบียดกันมา มาตรงไหน ที่เดิม ฝั่งเดียว โดนลุมยิง แต่ก็ไม่ระเบิดนะ ลงเวลา บึ้ม เดสทรอยเออร์มันแรงแต่ความแม่นยำมันต่ำ ชอบยิงแล้ววืด มิสไซล์เยอะ กันได้ไม่หมดฮะ อืม เสียง โอ้โห เสียงระเบิด กดตรงนี้มา เอาพลธนูเพิ่ม บึ้ม ล่วง ลงมาเมื่อกี้โดนธนูกวาดหายเกลี้ยงเลย ตัวล่องหนฮะ เรียบร้อย มาตรงนั้นสองจุด ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันใกล้บ้าน ตรงนู้นก็มา โอ้ยหน่วงเวลา เคลียร์ตรงนี้ก่อน เดสทรอยเออร์ ยิงไป กลางวง บึ้ม โอ้โห มีแต่โล่ โล่พลังงานเยอะชิบหาย ธนูใส่ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอ้ย ลืมเปิดโล่ ลืมกด อือหือ โอ้ยโอ้ย เปิดมา ฟื้น ฟื้นไม่ทัน โอ้อยู่ โอ้โห อยู่ในไม่เกินสิบวิ หมดอีกแล้ว โอ้ แย่แล้ว หน่วงเวลา หน่วงเวลา เคลียร์ก่อน เคลียร์รถถังก่อน เครื่องบินด้วย ตรงนี้ก็ ตัวสอยชั้นดี เอา flare มา ออกไปนะเฮ้ย นี่แน่ เออ เรามีตัวซ่อมนี่หว่า ทำไมไม่เรียกมา อืม เอาค้อนทุบ นี่แหละ อันนี้ก็ยิงจัง อืม ระเบิดไปซะ ลงเวลา อันนี้ก็ไม่ตายกันเนี่ย เข้าตาปืนโตะ อืม จัดให้เน้นๆ ใกล้ๆแบบนี้ไม่น่าพลาดหรอก ตรงนู้น ยิง ไม่โดนเลย ไกลๆ ทหารเรานี่ ทหารเรานี่โดน โอ้ย มาชน ทหารลาวเรานี่โดนระเบิดแล้วกระเด็นตายกันหมดเลย เรียบร้อย ร่วง